เรามาอยู่กันที่อามาเบเกอรี่นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะไปหาซื้อขนมปังกันนะครับ ร้านอามาเบเกอรี่จะอยู่ ติดกับวัดแขกนะครับผมถนนปั้นนะครับอันนี้วัดแขกนะครับ อยู่ถนนสีลมนะครับ ใครผ่านมาแถวนี้ก็สามารถมาซื้อไปรับประทานได้นะครับผม ร้านนี้เป็นเจ้าดังย่านสีลมเลยนะครับ กันครับผม
คุกกี้ก็มีนะครับผมมีหลายแบบนะครับ ใครที่ผ่านมาแถวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม กับขนมปังไส้สังขยาที่เด็ดของร้านนี้เลยนะครับผม ขนมปังไส้สังขยานี้เปิดขายแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ ประมาณเที่ยงเที่ยงก็หมดแล้ว ลูกค้าจะมารอต่อคิวซื้อกันเยอะมากเลยครับช่วงเที่ยง จะขายหมดไวครับ ร้านจะเปิดขายตั้งแต่เก้าโมงนะครับ เที่ยงเที่ยงก็หมดแล้วครับไส้สังขยานะครับ
กล่องเล็กกล่องหนึ่งครับ ครับผม
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ